โลกเรามันมีคนเยอะเกินไป มากไป ก็เลยเรื่องแยะตามกัน ใกล้เธอก็มีแต่เรื่องวันๆใกล้กัน ก็ทำให้ฉันวุ่นวายทำแววตายิ่ง love at first sight ทำไปทำไมมองไปก็ no no ทนไม่ได้ เธอจะมาบอกอะไร บอกให้ไว้เดี๋ยวจะให้ อย่ามาทำให้สงสัย เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย เดี๋ยวเสกให้ละ everything you say ถ้าเสกให้เธอเธอต้องเลิกเกเรเผยใจ inside พูดมาเดี๋ยวเสกให้ละปาดาดาปาปาเดี๋ยวเสกให้ละไม่เคยมีปัญหา บอกกับฉันเถอะนะ บอกมาว่ารักก็พอ โอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่ทำหน้าทุกลุกมาสนุกโยกหนอเต้นหนอโอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่มีรักขุดอย่าท้ออย่าหยุดในรักก็พอ
เหนื่อยจริงค่ะวันนี้
อืมงานเยอะ
โอ้ยจริงค่ะ บรรยากาศที่นี่มันสลัวสลัวน่ากลัวยังไงไม่รู้หลอนๆไงไม่รู้ค่ะเฮ้ยยิ่งพูดยิ่งขนลุกนะคะเนี่ย
นี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเพ้อเจ้อนะพี่ยุนน่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ยุน มีศาลตั้งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะนั่นน่ะ
จริงค่ะห้ามชี้ค่ะห้ามชี้ค่ะ
อ้าวเอา
เออศาลเพียงตาเนี่ยนะคะเขาสร้างให้สัมภเวสีมาอาศัยอยู่ค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาห้ามชี้เลยค่ะ
เอ้ยพี่ยูนศาลก็คือศาลไม่มีอะไรหรอกนะ
โอ้ย
คิดเองอ่ะ
คิดไปเองได้ยังไงล่ะคะคุณจีน นั่นไงคะเห็นไหมคะดูให้เต็มตาเลยค่ะ
ฮะ
คือ สัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ไหนอ่ะ
ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไงคะ
โอ้พี่ยูน พี่ยูนก็ผ้าเจ็ดสีเหมือนกันหมายถึงศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เพี้ยนหรือว่าเฮี้ยนนะคะ
เพี้ยนค่ะ ไม่ใช่จริงหนักล้อเล่นอะไรเราเพี้ยนละค่ะห้ามเอา
ไปเร็วๆมานี่ไปได้แล้ว
โอ้ย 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 ใคร เห็นไหมคะ
ไม่จริงอ่ะ
เห็นไหมอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
เอาไข่ของข้าคืนมา
พี่ยูน เอาไปให้สิ
คุณจีนคะคุณจีนก็เอาไปให้สิคะ
พี่ยูน อยากให้ออกมาทั้งตัวเลยหรือไงล่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไปสิเร็วๆน่ะอี
โอ้ โอ้ย คุณจีนอยู่ตรงนี้นะคะเออห้ามไปไหนนะ
ค่ะค่ะ
โอ้ย คุณจีนช่วยด้วยค่ะผีจับเบอร์ เอ้า คุณจีน บอกให้อยู่ตรงนั้นนะคะผี จีน
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง